โอ้ วันนี้ เปลี่ยนเส้นทางมาวิ่งที่สวนพฤกษ์นะครับ สวนพฤกษ์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมีพันไม้เยอะมากเลยแบบขนาดที่ทำงานอยู่ที่นี่หลายปีแล้วยังไม่รู้เลยว่าเรามีสถานที่อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจในการพักผ่อน สามารถมาวิ่งมาเดินออกกำลังกายได้ แล้วก็ร่มรื่นมากเลย แล้วก็มีต้นไม้แปลกๆเยอะ แล้วก็เป็นเส้นทางการเรียนรู้ว่าไอ้ต้นเนี่ยมันคือต้นอะไร ต้นเฟิร์นเนี่ยมันมีอายุเป็น 400 ล้านปีแล้วนะ มันมาวิวัฒนาการแบบเนี้ยทรงมันคล้ายผักกูดนะ นี่ดูต้นนั้นดิ เนี่ยมันก็จะบอกว่าไอ้ต้นนี้คือต้นอะไร มีแบบป้ายบอกเป็นระยะระยะตลอดเส้นทางที่มา มันเจ๋งมากเลย แล้วก็ต้นไม้มันใหญ่มากเลย แล้วมีเส้นทางหลายรูปแบบในนี้นะ ดูตรงนี้เลย นี่ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีต้นอะไรสักอย่างเนี่ยกำลังแบบเกาะเป็นกาฝากขึ้นไปอยู่ โอ้โห มันเยี่ยมมากเลยอ่ะจอร์จ ร่มนะเนี่ย ไม่โดนแดดเลย
จอดกินน้ำก่อนไหมคะ
เดี๋ยวค่อยจอด เดี๋ยวเราไป ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเราวนลงล่างเนี่ย เดี๋ยวจะไปขอที่หลังเขื่อนเมื่อกี้นะ เพราะว่าเราหลงมาใต้เขื่อนอ๋อนี่ไงเจอแล้วเมื่อกี้ที่ว่า400 ล้านปีเนี่ยที่มันหงอนๆแบบเนี้ยที่ป้ายบอกอะ กูดต้นดอยอ่างขาง มันเป็นจากอี้เอง เออสนุกดีเฮ้ย <laughs> แล้วก็มีเฟิร์นตามพื้นเยอะเลย ต้นเฟิร์นแปลกๆบางทีเราไปล้างต้นไม้เรายังไม่เคยเห็นเฟิร์น แบบนี้เลย